อ่าวันนี้แม่หมุนจ้าตามสั่งตามใจไปแมคโครนะจ๊ะ เตี๋ยวไก่ฉีกต้มยำได้กินแล้วนะจ๊ะ ข้างในเขาก็มีนะห้องนึงเอง แม่งุ่นนั่งติดหนนนี่เลย แม่งจอดรถยากแล้วถนนถนนใหญ่ เตี๋ยวไก่ฉีกต้มยำเขามีไก่เตี๋ยวไก่ฉีกต้มยำขาไก่หม้อดินนะจ๊ะ
ใช่ ธรรมดา
ลูกค้าเขาเยอะนะขอทำคอนเทนต์หน่อยนะจ๊ะนิดหน่อยนะจ๊ะ ติดถนนสุขุมวิทเนี่ยทางไปแมคโคร ไปแมคโครกลับรถไกลไกลโอ้ ไม่ถ่ายหรอก แม่งุ่นจ้าตามสั่งตามใจเปิดตอนนี้ก็เปิดแล้วนะก็เมื่อกี้ขอบคุณลูกค้านะจ๊ะที่มาห้ากล่องเช้ามืดห้ากล่อง ตอนเย็นห้ากล่องนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกัน เด็กรุ่นใหม่เขาทำงานกันแล้ว <laughs> เด็กรุ่นใหม่ เข้มข้นเลยนะเผ็ดๆได้นะ เตี๋ยวไก่ฉีกต้มยำ อาแปะอาแปะอาแปะ ไปแมคโครทุกวันนะผ่าน ไม่ได้ทันได้กินสักทีทีรถก็มาเร็ว
นี่ต้มยำ
จ้า สีสั่งต้มยำเลย ช่วงนี้จะกินก๋วยเตี๋ยวบ่อยหน่อยแม่งุ่น มีน้ำอะไรกินบ้างอ่ะ เจี๊ยบลำไอเอาแก้ควยแก้ควยแก้ควย นี่เขาทำมาแบบพอดีนะ ถ้าจะเอาเผ็ดจี๊ดจ๊าดต้องเติมเอง ใจจ้า ช่วงนี้แม่งุ่นจ้าตามสั่งตามใจก็ออกมาหาวัตถุดิบแมคโครนะจ้า ตอนนี้อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวไก่ต้มยำฉีกอาแปะ
แห้งอ่ะพี่
ยังไงแห้ง ต้องจี๊ดจ๊าดหน่อยนะจ๊ะเนี่ยกว่าจะได้กินของเขา น้ำเก๊กฮวยนะน้ำเก๊กฮวย นอกจากก๋วยเตี๋ยวต้มยำไก่ฉีกมีอะไร เด่นบ้างร้านนี้
มีอะไรอีกครับขาไก่ตุ๋นก็อร่อย
ขาไก่หม้อดินเหรอขา
ขาไก่ตุ๋นนะครับ
ขาไก่ตุ๋นให้
ครับแล้วก็ต้มซุปเปอร์
ต้มซุปเปอร์
ของอร่อยทั้งนั้น
เคยกินที่อะไรนะไอเตี๋ยวเรือในชอ เขาเป็นใส่เป็นจานแห้งๆจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดมีไหม มีไหม ขาไก่อะ ซุปซุปเปอร์ตีนไก่อะ ที่เขาจัดมาเป็นจานแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มมีไหม
ขาไก่ตุ๋น
เออ จะจานเล็กพอ
แนว
ไหนลองชิมเด้ปกติ
เป็นขาต้มแบบต้มแท้พะโล้แล้ว
ใช่ใช่ใช่ปก
ต้มมานะ
ปกติใช่ปกติในชอก็ทำเงี้ยแล้วก็จะมีน้ำจิ้มสามรสมาให้
น้ำจิ้มเนี่ย
อ๋อเอาเอาจานเล็กๆพอนะ ไหนลองชิมดิลองลองชิมขาไก่ ของอาแปะนี้อร่อยไหม ปกติก็ไปนู่นนะในเตี๋ยวเรือเชไดชอนะ ไก่ฉีกนะ นี่แม่งหุ่นมาปรุงเองนะ อือหือ แค่ใส่ พริกไปอีก น้ำส้มไปอีกอืม โอเคละ ก่อนไปหาวัตถุดิบแมคโครนะจ๊ะ แม่หุ่นเจ้าตำสั่งตำใจขอเติมพลังก่อน อืมอร่อยนะอืม น้ำพริกก่อน ทางอยู่ระหว่างไอ้ ที่กลับรถจะมากลับรถตั้งนาไปนาชอมเชียนแต่แม่หุ่นกลับมาตรงอ่า จะไปแมคโคร ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกอาแปะ อันนี้แม่หุ่นสั่งต้มยำ เดี๋ยวลองซุปเปอร์ตีนไก่เขา สู้ในชอแล้วเปล่า ช่วงนี้จะไปกินเส้นหน่อยนะ อาหารจานด่วนที่แม่หุ่นชอบมากที่สุด อืม เติมน้ำพริก พริกป่นไปน้ำส้มไปพอดีเลยอ่ะ
นี่ครับย้ายมาข้างในดีกว่าเดี๋ยวฝนสาด
อืม ทำคอนเทนต์อยู่ เขาเขาจะให้ไปนั่งข้างใน เดี๋ยวก็ไปแล้ว อืม พัทยาไม่เห็นตกเลย แถวนี้ตกบ่อยเหรอ
นานทีครับ
โอ้ร้อนจริงๆพัทยา โอ้ยฉันได้เห็นฝนแล้ว พัทยาร้อนมากเอามาแล้วจ้ะซุปเปอร์ตีนไก่นะจ๊ะของเรา
เขาไม่นั่ง
โอ้ยน่ากินอยู่นะ เดี๋ยวจะลองดิเดี๋ยวจะชุม สู้ในเฮียชอได้ป่ะเฮียชอ ช่วงนี้ไม่ได้ไปเฮียชอเลยนะมาแมคโคร แม่งมาแมคโครบ่อยตอนนี้ นี่เขาก็มีน้ำจิ้มมัน รส คนดูเรียวเยอะฝากช่อง YouTube แม่งุ่นด้วยนะจ๊ะแม่งุ่นเจ้าตำสั่งตำใจ YouTube ก็เล่นมาหลายปีแล้วล่ะตอนนี้ก็หันมาเล่นเรียว เดี๋ยวก็ไปตัดลงเรียวนะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีก อาแปะ ต้มยำเขาก็มีขาไก่หม้อดินนะอันนี้ต้มยำอันนี้ นุ่มๆ อืม นุ่มนะ น้ำจิ้มคนละแบบ อันนี้น้ำจิ้มแบบว่า น้ำส้ม น้ำส้มพริกสด แล้วก็เปื่อยนะ ฝนจะสาดแล้วแหละ มองใส่จะต้องด้านนั่งด้านในแล้ว เดี๋ยวขอตัวเปลี่ยนที่นั่งก่อนนะ ไม่งั้นก็ปิดคลิปตอนนี้เลย ปิดคลิปตอนนี้เลยนะจ๊ะ ทางไปลงทางแยกไฟแดงจอมเทียนนะ เลี้ยวขวามานี่จะไปแมคโครนี่ไก่ฉีก ตอน ในตัวเมืองพัทยาฝนไม่ตกนะคะ แต่สุขุมวิทตก แม่งุ่นขอจะปิดคลิปแค่นี้นะคะ ฝากช่อง YouTube แม่งุ่นเจ้าไว้ด้วยนะจ๊ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ